mẹ con dòm lại dòm lại mẹ con mô hình này mẹ con mô hình này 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 อ๋อไอนี้มันแยงไปว่ะเอาวางตรงหลังอีกทิ้งดิหรือวางแฝดล่วงนะหลังคิ้งเลยอ่ะนั่นแหละนั่นแหละโอเคเลยแฝดล่วงมันมีน้ำใจมาหมดแล้วไอสัตเป็นมหมดแล้วตายต่อหน้าหมดเลยสวยด้วยไหมมีสวยมากเลยไอ้จริงอย่ไปแอบเขาดิเงี้ยตุ๊ดดิวะไม่พี่ เสียงหัมาที่นเอ้มึงอะอย่าไปหน่อยดิดีแล้วดีแล้วอยู่มันเดี๋ยยุ่หมดไปลไม่เอาไม่เอาอยากไ้มาจริงะไม่้ยังอยู่ยังไม่ได้คู่ลิ้ทิงม่ได้เรคู่นี้ไม่ได้ไถูกใจหถ่าย